อายุนอทร้อยล้านเดอะสเปเชียลสร้างงานสร้างอาชีพขอเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากมีอาชีพที่2เพราะสถานการณ์โควิดทําให้เรารู้ว่ายุคนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอทุกคนต้องกล้าที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงและก้าวข้ามขีดจํากัดของตัวเองเพื่อก้าวไปสู่ความสําเร็จวันนี้คุณน็อตได้รับภารกิจพิเศษในการพาทุกคนมาหาคําตอบเกี่ยวกับแวดวงของธุรกิจเครือข่ายธุรกิจที่หลายๆคนสงสัยว่าทําแล้วจะประสบความสําเร็จจริงหรือไม่ และคุณกล้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจเครือข่ายแพลตฟอร์มออนไลน์อินดีมเทปนี้มีคําตอบครับเสมือนกับทุกธุรกิจนะฮะมันก็มีคนที่สําเร็จมันมีคนที่ไม่สําเร็จเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อินดีมคือแพลตฟอร์มสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของโอทอปลงทุนแค่หลักพันบาท สวัสดีครับคุณก้องครับสวัสดีครับคุณโอมครับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตคุณก้องนะครับทำหน้าที่พิธีกรแทนนะครับผมซึ่งคุณก้องเองนะครับเราก็รู้จักกันในนามเจ้าของบริษัทมัชลูมนะครับคุณก้องเองก็มีธุรกิจมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับทำไมถึงมานั่งตําแหน่งประธานของบริษัทอินดีมครับก่อนอื่นก็ต้องก็ต้องขอขอโทษนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนขอโทษแฟนๆหลายๆคนนะที่อาจทําให้คนหลายคนไม่สบายใจเพราะว่าผมมาทําอินดีมก็ต้องขอบคุณด้วยส่งรูปผมมาให้ดูด้วยว่าจริงๆว่าก้องถูกแอบอ้างชื่อเอออออาาไปใช้้้หรรืล่่กกกงงงจิ็ตขบวผม ก็ตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัทอินดีมฮะสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็ผมรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจเพราะอยู่ในเมืองไทยมา40กว่าปีแล้วก็มีคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประมาณ1 1ล้านคนแล้วก็แอคทีฟเนี่ยหลายล้านคนจริงๆมีบริษัทนะฮะที่อยู่ในธุรกิจนี้อุลค่า79,0 0 0ล้านบาทแล้วมีบริษัทเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ประมาณแค่400บริษัทเท่านั้นเองผมก็ทำาเกี่ยวกับ SME มาเป็น10ปีก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่อยากทำก็คือว่าอยากให้คนมีีหลายายอชพ อยากให้มีหลายๆรา,า,ายได้แล้วก็จุดเริ่มต้นของอินดีมเราเริ่มต้นว่าเราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีแพลตฟอร์มหนึ่งในการที่จะรวมของคนที่มีสินค้าหรือคนที่เป็น o t ท็ top, อยากจะมีช่องทางการกระจายสินค้า <Okay. S 1> แล้วก็รวมของคนที่อยากจะมีรายได้อยากจะมีอาชีพพิเศษ มารวมอยู่ที่อินดีนี่คือเป้าหมายแล้ววันแรกเนี่ยเราก็เริ่มใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์มเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยทุกคนสามารถทําที่ไหนเวลาใดก็ได้ในทุกๆสถานการณ์นี้คือสิ่งที่เป้าหมายที่อยากจะให้อินดีเป็นแบรนด์ที่คนไทยภูมิใจครับครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยผ่านธุรกิจเครือข่ายกันมาเยอะผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ถูกชักชวนจากเพื่อนนี่แหละให้มาทําธุรกิจเครือข่ายหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อแล้วเกินแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดจนทําให้เกิดอคติในใจว่าเอ๊ะธุรกิจเครือข่ายมันหลอกลวง ให้เราเสียเงินไปแล้วเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยแต่คนที่ชักชวนเราเนี่ยกลับได้เงินมากมายมหาศาลแล้วก็มาหลอกลวงว่าทําอย่างนั้นทําอย่างนี้แล้วจะประสบความสําเร็จคุณอมมีความคิดในด้านนี้อย่างไรบ้างครับใน,ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆในต่างประเทศแล้วก็มีคนไทยหลายๆคนที่อยากจะปรับ นำเอาโมเดลของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไปปรับเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเองนะครับหรือว่าเอาเขาอาจจะอยู่ในบริษัทที่ดีแต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากได้มากกว่าที่อยากจะช่วยให้คนสําเร็จแต่มันก็จะมีจํานวนกลุ่มคนจํานวนหนึ่งที่เยอะพอสมควรครับที่ทําธุรกิจนี้แล้วก็ประสบความสําเร็จแล้วก็ทําเป็นอาชีพที่เป็นกระเป๋าหลักทางที่หนึ่งทางที่สองทางที่3ของครอบครัวแล้วก็เขาสามารถที่จะช่วยสร้างให้คนเนี่ย ประสบความสาเร็จหรือมีไรายได้กระเป๋าที่2ที่ดีเยอะแยะมากมายได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วแน่นอนว่าคนที่อยากคติก็ยังมีอคติอยู่นะบางคนเขาเอาไปเปรียบเทียบกับการทําธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หลอกลวงเงินต่งตงางๆนาน,า,นาเนี่ยเรามีความคิดด้านนี้อย่างไรบ้างครับก็จริงๆแล้วเอาง่ายๆหลักการในการเขาเรียกว่าคัดแยกแล้วกันนะครับก็คือว่าคำว่าแชร์ลูกโซ่กับธุรกิจเครือข่ายในใ่ช้ลูกโซ่แน่นอนว่าเป็นธุรกิจที่1นึ่ผิดกฎหมายนะครับไม่ได้รับอนุญาตนะครับตามตามใบสคบอย่างที่2สินค้า ก็ไม่มีนะครับห,หรือถ้ามีก็ไม่ได้รับออยอนะครับแต่ธุรกิจเครือข่า,ายเนี่ยก่อนที่เราจะทําเราต้องไปยื่นขออนุญาตคับจากหน่วยงานของสกบก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเข้าไปปรึกษากับเขาว่าการทรําธุรกิจโมเดลแบบนี้แพลตฟอร์มแบบนี้การทรําธุรกิจแผนการตลาดแบบนี้าทางสกบอ,อนุญาตเรา ต้อองหรืเปล่าผมว่าช่วงนี้หลายๆคนคงคิดหาธุรกิจเสริมแล้วล่ะเพราะว่าแน่นอนว่าในที่เราเกิดวิกฤตโควิดแบบนี้มีอาชีพเดียวไม่พอแน่นอนอยากจะมีอาชีพเสริมที่ทําอย่างไรเนี่ยหนึ่งไม่ต้องลงทุนมากแล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อาจจะไม่ได้ร่ารวยอะไรหรืออาจจะถ้าขยันหน่อยก็ร่ารวยไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าทาอย่างสม่าเสมอเนี่ยก็สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้เอางี้ขอเวลาไปนั่งคุยลึกๆได้ไหมว่าอินดี้มันแตกต่างก,กับธุรกิจเครือข่ายอย่างอื่นอย่างไรบ้างไม่ คุณนะไม่หลอกผมนะไม่หลอกกันนะไม่หลอกกันนะเขาได้หลอกไปเปิดสมาชิกใช่ไหมไม่มีครับผมไม่หลอกนะคุณไม่หลอกครับไม่หลอกนะไม่หลอกงั้นไม่คุยยาวๆเลยนะครับผมไปเลยครับผมเอาล่ะครับคุณก้องคุณโอมครับมีเวลาให้ผมใช่ไหมวันนี้ เพราะจริงผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายที่ไม่ค่อยดีครับผมเพราะว่าผ่านการถูกชักชวนมาเยอะแล้วก็เสียเงินกับตรงนี้ไปเยอะพอสมควรเหมือนกันก่อนอื่นเลยอยากจะรู้จักธุรกิจเครือข่ายจริงๆเลยว่ารูปแบบของธุรกิจเครือข่ายจริงๆมันเป็นอย่างไรครับรูปแบบธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการแค่เปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้ นะครับโดยปกติแล้วเราเดินเข้าไปซื้อของตามซูปเปอร์มาร์เก็ตตามไรต่างๆนานาเราแป่งฟาน์า้น้ำสาะผมหรือบางคนตอนนี้มันก็จะมีตลาดเพิ่มเติมเป็นตลาดของพวกอาหารเสริมหรือสกินแคร,ร์ที่เราเราจำเป็นต้องใช้มากขึ้นซื้อของเหล่านี้ผ่านช่องทางปกติเราไม่เคยได้อะไรคืนคยกเว้นเงินทอนใช่ไหมครับ,รบแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟอร์มของ MLM ธุรกิจครือข่ายก็คือว่าเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างไรายได้ได้ อย่างแรกอย่างที่2ถ้าเกิดสามารถรวบรวมกลุ่มผู้บริโภคเหล่านี้เข้ามาได้นะครับเราก็จะมีมีรายได้เพิ่มเติมเข้าไปถือว่าจริงๆแล้วสินค้าที่เราใช้ในเชลล์เดลซูซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่เนี่ยฮะสี่สิบห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นค่าการตลาดลาราคาดิสริบิชันหลักการก็คือว่าเราเอาสิ่งสิ่งเนี้ยมาให้กับสมาชิกดีกว่าที่ให้เป็นค่าโฆษณาหรือค่าดิสริบิชันก็คือว่าเป็นเหมือนสหักรเป็นเหมือนแพลตฟอร์ม เป็นทูตรวมของการกระจายรายได้เข้าสู่สมาชิกนี่คือว่าเราก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีระหว่างคนที่อยากเอาสินค้ามาขายกับคนที่อยากทําธุรกิจทีนี้มันมีบริษัทหลากหลายที่ทำเอ็มเอ็มที่คุณต้องบอกมี4 5 0 0บริษัทมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เป็น1ิบล้านคนอินดีมันแตกต่างจากบริษัทเอ็มเอ็มอื่นอย่างไรบ้างครับผมในธุรกิจเครือข่ายทั่วไปการที่จะทํารายได้กับบริษัทนั้นๆจะต้องซื้อสินค้าของบริษัทนั้นๆ แต่ทีนี้เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มอันนึงครับที่เป็นแอฟ i ฟิลิเอตก็คือว่าหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเราซื้อสินค้าอะไรอยู่เราซื้อชิ้นเดิมที่เดิมแต่เปลี่ยนช่องทางการซื้อนิดนึงอินดีมจะมีเว็บไซต์ตัวหนึ่งครับชื่อพันล้าน .com ที่รวบรวมเอาช็อปออนไลน์ต่างๆเข้ามาไว้ที่เรานะครับเราเป็นเกตเวให้สมาชิกของเราเนี่ยสามารถไปช้อปปิง้ง นะครับผ่านออนไลน์ได้ 1. ปลอดภัย 2. ไม่ต้องไม่ต้องเดินทางนะครับ 3. ก็คือซื้อของอย่างเดิมหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีผักก็มีครับครบทุกอย่างเลยสินค้าทบริโภคครบหมดเลยที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ครับเพียงแต่เปลี่ยนว่าวิธีการซื้อวิธีการซื้อใช่ครับมาซื้อออนไลน์ใช่ครับแต่ก็ซื้อกับเจ้าเดิมที่เราไว้ใจนี่แหละถูกต้องครับผ่านทางอินดี แล้วผลประโยชน์ที่คนซื้อได้ได้อะไรครับก็อาจจะได้เป็นแคชแบ็กกลับไปนะครับส่วนตัวถ้าใครซื้อคนนั้นได้ยิ่งซื้อมากยิ่งได้มากแต่มันสามารถไปได้ไกลกว่านั้นก็คือว่าในอินดีมเนี่ยสมมุติตัวตัวเราเราซื้อเราได้เราไปรวบรวมคนที่ซื้อของพวกนี้อยู่แล้วเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราอยู่ในทีมของเราเขาซื้อเราก็ได้ส่วนส่วนส่วนต่างของค่าการตลาดกลับไปด้วยคนซื้อก็ได้ด้วยส่วนใหญ่ของ MM m ก็จะเป็นแบบนี้โดยเฉพาะอินดีมคืออินดีมถูกสร้างขึ้นมาเพราะเป็น แพลตฟอร์มสาหรับคนที่อยากจะขายของคือคนที่มีธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของโอทอปอย่างาธุรกิจเนี่ยมีช่องทางกระจายสินค้ามันจะมีสักกี่ที่นะฮะที่เวลาเราลงทุนเนี่ยลงทุนแค่หลักพันบาทหรือตอนช่วงนี้ไม่ต้องลงทุนเลยแล้วก็มีคนมาสอนมีคนมาทํามีคนสําเร็จอยู่แล้วแล้วก็มาคอยบอกมาคอยโค้ชปัจจุบันอินดีมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนเจ็ดหมื่นครับแอคทีฟเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นคนคมีคู่ค้าต่างๆสินค้าต่างๆที่อยู่ในอินดีนี้เยอะขนาดไหน ครอบคุมพอไหมสำหรับว่าชีวิตคนหนึ่งจะไม่ต้องซื้อของที่อื่นมาซื้ออินดีมั้มีเยอะมากครับแล้วก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆในในปี2ปีข้างหน้านี้ด้วยก็ไล่ตั้งแต่แบบสกินแคร์อาหารเสริมยาสีฟันไปจนถึงน้ําพริกเผาก็มี <c oughs> ในมุมมองว่าด้วยความสําเร็จนั้นทัศนคติมีความสําคัญเทียบเท่าได้กับความสามารถวอเตอร์เอวาสกอตช่วงนี้คุณนัด ขอเป็นตัวแทนในการหาคำตอบจากคุณโอมและคุณก้องว่าธุรกิจเครือข่ายมีคนสำเร็จจริงไหมหลอกลวงหรือไม่และหากจะเข้ามาทำธุรกิจนี้ต้องทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันต่อเลยครับจุดนีน้น่าสนใจในในฐานะผู้บริโภคแล้วกันเนะที่ยังไงก็ต้องซื้อของใช้จำเป็นในช่วตปจรจจุวันอยู่แล้วเปลี่ยนช่องทางในการซื้อมาซื้อผ่านตรงนี้แถมได้แคชแบ็กกลับไปได้คะแนนกลับไปทีนี้สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจ อยากมีอาชีพเสริมมาทํากับอินดีเนี่ยถามจริงๆเคยมีคนสําเร็จจริงๆไหมเคยมาเพราะว่าเราจะเห็นภาพแบบเอาตรงๆนะที่ผ่านมาคนทําธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็จะแบบขับรถสปอร์ตไปถ่ายรูปที่เมืองนอกใายของแพงๆอะไรเงี้ยมันสําเร็จจริงๆหรือเปล่ากับธุรกิจก็ยืนยันครับว่ามีคนสําเร็จจริงอันนี้คือทั้งในอินดีมแล้วก็หลายๆบริษัทด้วยนะครับนี่แต่ว่าก็หลายคนแล้วแต่เขาจะ พรีเซนตแบบไหนแต่ของธุรกิจอินดีมเราจะเป็นบริษัทที่ชอบคุยอะไรแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วเราก็เกิดขึ้นมาจากการที่คนสําเร็จของเราเนี่ยเคยเป็นหนี้กันมาเยอะมากมนะครับตอนนี้ความสําเร็จของเขาก็คือเขาปลดหนี้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นหลายคนมากๆนะครับตัวอย่างก็มีหนี้4ล้านใช้เวลา3-4เดือนปลด4ีล<ค>้านสาเดือนปลดนี้หมดหรอครับแต่เขาทําจริงจังมากนะครับเขาใช้เวลากับธุรกิจเนี่ย 24ชั่วโมงเนี่ยแรกว่าแทบจะทาธุรกิจแบบนี้ติดต่อกันเลย4เดือนพยายามสร้างทีมพยายามสร้างเครือข่ายผู้บริโภคข,ของเขาตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบเกือบ2ปีแล้ว <ๆ S 1> เขาก็มีรายได้รวมกันหลักเป็นหลายสิบล้านบาทแล้วแต่ความขยันของแต่ละคนครับเพราะว่าบริษ,ษัทอินดีมเราก็สื่อสารตรงๆเราไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาแล้วสมัครปุ๊บจะรวยทันทีนั้นธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องทํางาน อินดีมก็จะมีคำหนึ่งขึ้นมาคือออนไลฟ์สไตล์แต่ละคนถนัดแบบไหนทำแบบนั้นแต่เราจะมีวิธีการมีโค้ชสอนมีมีคนมาสอนให้จากคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในการทำวิธีการต่างๆนานาเหล่านั้นมาสอนคนนี้ถนัดแบบนี้เราเอาโค้ชคนนี้ไปสอนเพื่อให้เขาใช้วิธีการที่เขาถนัดออกไปทำไรายได้จากการที่เขาเป็นออนไลฟ์สไตล์ของเขาเอง ผมว่าแต่ละบริษัทแต่ละแบรนด์ก็มีเคานเจอร์ที่แตกต่างกันไปซึ่งก็ผมก็ตัดสินใจอยู่ยากเหมือนกันตอนแรกก่อนที่จะก่อตั้งอิ ream, นดีมฮะอย่างที่คุณน็อตบอกว่าบางคนเขาก็ลดปอ t บางคนก็โชว์ไลฟ์สไตล์ที่ไปเมืองนอกอะไรย่าแต่ว่า c คเจอร์ของอินดีก็คือว่าเขาก็เริ่มต้นจากคนที่เป็นหนี้แล้วเวลาเป็นหนี้มันเป็นทุกข์พอมันเป็นทุกข์ก็คือว่าอยากจะหาทางปลดหนี้พเพราะเราพิเส์ว่าเราปลดหนี้ได้หรือ,อยังเราช่วยคนปลดหนี้ได้กี่คน อันนี้คือหน้าที่ของอินดีมก็คือว่าสเตจที่หนึ่งก็คือว่าช่วยคนปลดหนี้ให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้อย่างที่คุณโอมบอกว่าผู้นําของเราหรือสมาชิกของเราเนี่ยมีคนที่มีรายได้นะครับพออินดีมเปิดมาประมาณเกือบสองปีแล้วมีคนที่เคยได้รับรายได้จากอินดีมเกินยกิน20ล้านบาทขึ้นไปมีหนึ่งคนเกิน10ล้านไปมีอีกหนึ่งคนมีรายได้เกินล้านไปมีประมาณสัก50คนมีรายได้หลักแสนเนี่ยมีประมาณร้อยคนมีรายได้หลักพันนะฮะมีเป็นหมื่นๆคน นี่คือสิ่งที่อินดีมทาให้เกิดขึ้นในช่วงเวลา2ปีนี้อันนี้คือแสงสว่างปลายโมงความฝันอีกแล้วว่าโอ้ฉันจะปลดหนี้ได้แล้วทํำยังไงจะเดินทางไปถึงแสงสว่างตรงนั้นได้มันจะทํำยังไงได้วิธีการทําจริงๆแล้วธุรก,กิจเครือข่ายมันไม่ยากเลยบางคนเข้ามาแล้วทำทำไม่สําเร็จมันก็แค่ยังไม่สําเร็จเพราะว่าจริงๆแล้วในการทําธุรกิจส่วนตัวหรือจะจะสักเซสจากจากอาชีพใดๆก็ตามมันจะต้องใช้เวลา 3ปี5ปี10ปีบางคนเป็น10ปีเพิ่งจะสําเร็จในอาชีพที่ตัวเองทําแต่ธุรกิจเครือข่ายพอเข้ามาแล้วเขาถูกเขาถูกขายฝันถูกขายความคาดหวังว่าจะสําเร็จในระยะเวลาอันสั้นเขาก็เลยเข้าใจว่า3เดือน6เดือน1ปีจะสําเร็จมันมีคนสําเร็จในระยะเวลาอันสั้นแบบนั้นจริงแต่เขาจะชอบเข้าใจผิดว่าสมัครเข้ามาแล้วไม่ต้องทําอะไรเลยนั้นธุรกิจอินดีมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วใช้เวลากับมันด้วยความเข้าใจเคล็ดลับของธุรกิจเครือข่ายในความเข้าใจผมคือเราต้องเข้าใจธุรกิจ ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปธุรกิจหนึ่งครับว่ามันต้องใช้เวลากะว่าจะเรียนแค่3เดือนแล้ว,ลวสําเร็จมีไรายได้มากกว่าหมอมันก็เป็นไปไม่ได้ครับดูเหมือนวีจะพูดแฟกต์ความจริงส่วนใหญ่ไม่ได้ขายฝันมากผมว่าความท้าทายและก็สเสน่ห์ของธุรกิจนี้ก็คือว่า ROI return of investment ก็คือว่าการลงทุนในแง่ของตัวเงินนะที่ต่างกับธุรกิจอืน่นถ้าสมมติธุรกิจเครือข่ายเนี่ยลงทุนเขาลงทุนกัน2500บาท 1000บาทหรือตอนนี้ไม่ต้องลงทุนแล้วก็มีเงินเข้า,ามาจ่ายแต่ว่ารีเทิร์นที่กลับมาถ้าใส่ความพยายามใส่ความเข้าใจใส่เวลาเข้าไปมีโอกาสจะได้จับเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านมีเห็นแล้วเป็นไปได้ก็พูดถึงความเสี่ยงแรกเลยแล้วกันนะความเสี่ยงแรกคือหนึ่งต้องเปิดใจรับธุรกิจนี้ก่อนและสิ่งที่ต้องเจอคือว่ามันมีโอกาสจะเสียเพื่อนหลายธุรกิจที่คนเริ่มทําเครือข่ายแล้วเอาตัวเองไปบอกว่าเฮ้ยฉันทําธุรกิจเครือข่ายนะมาทํากับเราสิ ส่วนใหญ่เพื่อนจะเบินหน้าหนีหมดเลยก็จริงจะทํำยังไงให้ให้เขาเปิดรับเรามากขึ้นในการที่เราจะพูดถึงธุรกิจเครือข่ายที่เรากําลังจะทํา ถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะครับสมมุติว่าถ้าผมต้องไปชวนเพื่อนผมก็คงคุยตรงๆแหละเพราะว่าการเสียเพื่อนผมมองว่ามันเกิดจากการที่เราไม่ได้พูดความจริงกับเขาแต่น,นี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยเหมือนเดิมเลยคือเคล็ดลับในการทําธุรกิจเครือข่ายคือมันต้องเข้าใจถ้าเกิดเราเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายเราจะสามารถคุยกับเขาได้เช่นสมมติพี่น็อตครับผมทําธุรกิจเครือข่ายชืย่ออินดีม นะครับมีพี่ก้องเป็นประธานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยเครือข่ายเหรอก็จะแบบเริ่มตกใจใเริ่มยี้อยากจะว <จะ S 2> ิ่งหนีม <laughs> ผมก็จะถามก่อนพี่น็อตครับในความเข้าใจธุรกิจของพี่ไงธุรกิจเครือข่ายของพ,องพี่พี่เข้าใจแบบไหนบ้าง <laughs> พี่น็อตก็จะอธิบายมาแต่สี่ห้าข้อผมก็บอกว่าอะไรที่คุยมาทั้งหมดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจผิดอยู่ <laughs> พี่น็อตเข้าใจผิดอยู่ผมก็บอกว่าอันนี้แสดงว่า เป็นนิยามความเป็นธุรกิจเครือข่ายของพี่น็อตไม่ตรงกับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความเป็นธุรกิจเครือข่ายของผมให้พี่น็อตฟังก็คืออินดีนเน้นพูดความจริงรไม่ได้มาขายฝันอะไรมากมายแล้วก็อินดีมเริ่มต้นจากดิจิตอลแพลตฟอร์มซึ่งส่วนใหญ่สมาชิกของเราก็คือแนะนำกันในดิจิตอลแพลตฟอร์มซึ่งก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่านี่คือธุรกิจอินดีมคุณอยากดูก็ดูถ้าคุณสนใจก็ติดต่อมา ลงทุนเริ่มต้นเงินเท่าไรก็เริ่มต้นที่หลักพันครับก็จะประมาณ1690บาทอันนี้ก็แตกต่างๆนะที่อื่นต้องซื้อสินค้าเป็นหมื่นๆถูกปะอันนี้ไม่จำเป็นพันหกร้อยกว่าบาทนี่ได้สินค้าไหมได้ครับได้สินค้าด้วยรผมว่า ROI บางทีมันตอบเป็นทุกอย่างหรือว่า1,600พันหกร้อยบาทบางทีทานข้าวบางทีไปปาร์ตี้บางทีซื้อของให้ตัวเองบางทีมันเยอะกว่านี้แต่นี่หมายความว่าเป็นเงินลงทุนนะฮะสำหรับเริ่มต้นแต่ว่าไม่รวมว่าต้องเอาใจที่ไปใส่ความเข้าใจที่ไปใส่หรือว่าเวลาเข้าไปใส่ คุณอมครับอย่างผมก็ทําสินค้าหลายอย่างนะที่ขายนะผมอยากจะมาร่วมกับอินดี้เอาของผมมาขายกับอินดี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เลยครับก็ตอนนี้เราเปิดแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ชื่อถูกดีเป็นภาษาอังกฤษนะค,ะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเว็บไซต์ที่เหมือนกับเป็นช้อปปิ้งออนไลน์อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้เราจะรวบรวมสินค้าที่อยาก อยากจะมารวมในช้อปปิ้งออนไลน์แต่ไม่สามารถรวมได้อาจจะเป็นร้านอาหารอ,อาจจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือเป็นสินค้าต่างๆของของคนไทยที่อยา,ากจะไม่รู้จะไปทําตลาดที่ไหนเพราะว่าเรามองว่าสินค้าของคนไทยดีเยอะแยะมากมายแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนหรือไม่ได้รับการทําตลาดที่ถูกต้องแล้วเ,เรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้วประมาณ7 0 0 0หกว่าคนเราสามารถเชิญชวนเข้ามาได้เต็มที่เลยครับเร,เรารับแบบอลิมิตเลยความรู้สึกเหมือนอินดี้เป็นร้านค้าออนไลน์มากกว่าที่รวมสินค้าหลากหลายนะ แต่คนที่เป็นสมาชิกได้ประโยชน์จากมันในการใช้จ่ายตรงนี้สุดท้ายแล้วครับก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเทปนี้จนจบนะอาจจะยังไม่เปิดใจในการรับธุรกิจเครือข่ายอาจจะฟังไว้ชั่งใจอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจเลยจะพูดให้เขาเหล่านั้นมั่นใจในธุรกิจเครือข่ายว่าเขาจะไม่โดนหลอกและเขาสามารถที่จะมีรายได้เสริมจากธุรกิจเครือข่ายอย่างไรได้บ้างครับผมเห็นคนหลายคนหลากหลายอาชีพที่ประสบความสําเร็จในธุรกิจเครือข่ายเขาเริ่มต้นจากการที่ไม่ชอบ แต่เขาไปชอบที่ผลลัพธ์วันนี้ตัวเราอาจจะทําธุรกิจส่วนตัวเราอาจจะทําทุกงานประจําหรือทําอาชีพต่างๆเราอาจจะไม่ชอบอาชีพนั้นแต่เราชอบผลลัพธ์เพราะเราได้รับเงินเดือนเราได้รับกําไรเราได้รับค่าคอมมิชชั่นต่างๆเหมือนกันครับธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นแค่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่มันมีผลลัพธ์นะแล้วมันมีความสําเร็จชัดเจนที่ให้เห็นมันมีบริษัทที่ดีแล้วมันก็มีบริษัทที่ไม่ดีเพราะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองแค่ศึกษา เพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาให้เนี่ยตอบโจทย์ชีวิตเราไหมถ้าผลลัพธ์ใช่ก็เข้ามาศึกษายังไม่ต้องลองก็ได้แค่นั้นเองครับสุดท้ายก็เปิดใจลองศึกษากับมันแล้วคุณก็เลือกอเองว่าธุรกิจไหนเหมาะกับคุณ บริษัทไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนตรงจริตกับคุณบริษัทไหนจริงใจกับคุณแค่ไหนแค่เปิดใจลองลองรับมันสักนิดหนึ่งนะครับผมหลายคนอาจจะกังวลใจหลายคนอาจจะไม่สบายใจว่าทาไมพวกเราถึงมาทําธุรกิจเครือข่ายทำามาธุรกิจ MLM ทำามธุรกิจเน็ตเวิร์ r มาร์เก็ตติ้งพวกเราไม่ได้ทําแค่นี้เราทําอินดีมเพราะเราเชื่อว่าเราจะไปไกลกว่านี้ เราจะเป็นแพลตฟอร์มสาหรับคนไทยเราจะเป็นแพลตฟอร์มสาหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษและคนที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับชีวิตครับนี่คือสิ่งที่พวกเราจะทํากับอินดีนครับเพราะเราเชื่อว่าทุกอาชีพล้วนมีคุณค่าในตัวเองจงภูมิใจในทุกหยาดเหงื่อที่ทําเพื่อคนข้างหลังจงภูมิใจหากธุรกิจนั้นสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวได้เราหวังว่าอายุนอยล้าน์ EP พิเศษนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ ที่มีต่อธุรกิจเครือข่ายด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้นเพราะโอกาสมีอยู่ทุกที่ขอเพียงคุณมองเห็นและรู้จักที่จะควายคว้ามันอายุน้อยร้อยล้านเดอะสเปเชียลความฝันไม่สามารถเป็นจริงได้ด้วยเวทมนต์ต้องเสียเงื่อมุ่งมั่นและทำงานอย่างหนักตั้งหากโคลินพาวเวล